น้ำมันสนเข็มแดงเนี่ยเป็นน้ำมันสนที่เป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ บ้านเขาเนี่ยจะอากาศเย็น แล้วก็เข็มสนแดงเนี่ยจะอยู่บนภูเขาดอกมันสีแดงๆคนละพันธุ์กับของประเทศไทยเรานะคะ คุณหมอโฮจุนเนี่ยเป็นคุณหมอที่ค้นพบนะคะ เกี่ยวกับเป็นตำราจีนของเขาเลย ค้นคว้ามานานนะคะ ว่าน้ำมันสนเข็มแดงเนี่ย สามารถละลายคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะละลายในหลอดเลือดได้อย่างเดียว ไขมันหน้าท้อง ไขมันพอกตับได้หมดเลยนะคะ ก็จะใช้ใบสนนะคะ ชั่งด้วยตาชั่งเนี่ย สองจุดเจ็ด กิโล ถึงจะได้หนึ่งแคปซูล ตรงนี้นะคะ ถึงจะได้หนึ่งแคปซูล ใช้วิธีการสกัดผ่านเป็นไอระเหยหยดนะคะ กว่าจะได้หนึ่งแคปซูลนี้ ประสิทธิภาพของน้ำมันสนเข็มแดงเนี่ยนะคะ ก็เลยมีประสิทธิภาพที่สูงมากนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ เราเกิดจากการกินอาหาร การกินอาหารของเราแต่ละคนก็จะกินพวกไขมันสัตว์เข้าไปนะคะ มันไม่สามารถละลายได้เลย เคี้ยวเข้าไปจากตั้งแต่เล็กจนโตมาจนถึงสี่สิบมันก็เลยกลายเป็นตะกันเกาะตามติดผนังหลอดเลือดเรา วันมากขึ้นมากขึ้นก็มันไม่สามารถที่ทำให้หลอดเลือดของเราไหลเวียนได้ พอเลือดเราไหลเวียนไม่ได้ มันก็เลย เป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นเกิดโรคตามมานะคะ โรคอะไรที่เกี่ยวกับทางเดินของเลือดบ้าง ไขข้อเสื่อม เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ท้องผูกนะคะ โรคกระเพาะ ไมเกรน นอนไม่หลับ ภูมิแพ้นะคะ หรือเป็นเส้นเลือดตีบในสมองนะคะ ก็จะทำมีโอกาสในสมองฝ่อหรือเป็นไตวายเฉียบพลัน โรคเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะช่วยเข็มสนแดงตัวนี้สามารถที่จะช่วยได้ หลังจากท่านทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ มันสามารถไปละลายไขมัน ในหลอดเลือดเรา พอละลายเสร็จแล้วมันขับออกมาทางปัสสาวะหรือทางเหงื่อ แล้วก็มันจะทำให้เรานอนหลับง่าย พอเรานอนหลับเนี่ยเลือดเราสะอาดมันโล่ง มันก็เลยไปเพิ่มออกซิเจนในหลอดเลือด จะทำให้เราสมองพักพักผ่อน สมองของเราพักผ่อนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้เราไม่เหนื่อยไม่เพลีย นะคะ อาการปวดเมื่อยก็จะหายนะคะ แล้วก็จะมี กระฉับกระเฉง มากขึ้น ไม่เหนื่อยไม่เพลีย คนที่เป็นเบาหวานเราสามารถไปตรวจได้เลยนะคะ ให้คุณหมอตรวจ เราสามารถกินควบคู่กับอาหารเสริมหรือยาหมอได้นะคะ ถึงเวลาตรวจเราไปตรวจได้เลย แล้วก็จะเห็นว่า น้ำตาลในเม็ดเลือดของเราลดลง แล้วก็ความดัน ก็จะเป็นปกติ นะคะ ก็มีสมาชิกมากินเยอะแยะมากมาย เราจะทดสอบให้ดูนะคะว่าหนึ่งแคปซูลเนี่ยนะคะ สามารถละลายโฟมได้จริงหรือไม่ โฟมเนี่ยทำมาจากกากน้ำมัน มันไม่สามารถละลายในน้ำได้ ยกเว้นว่าเราจะใช้น้ำมันเบนซินนะคะ มาละลายมันถึงจะละลายได้นะคะ มาดูนะคะ ว่าเข็มสนแดงหนึ่งเม็ดเนี่ย สามารถ ละลายไขมันได้จริงหรือไม่ หรือเราจะใช้ไขมันสัตว์มาสับสับสับใส่แก้วน้ำนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มสนแดงนะคะ หยดลงไป มันก็จะสามารถละลายได้เช่นกัน แต่ใช้เวลาหนึ่งวัน แต่ถ้าเราใช้โฟมมันก็จะเร็วนะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าไอ้แคปซูลตัวเนี้ยมันทำมาจากข้าวเหนียว น้ำมันสนมันไม่สามารถละลายได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ไขมัน น้ำมันสนของเราตัวนี้จะละลายเฉพาะไขมัน มันไม่ได้ไปกัดกระเพาะลำไส้สิ่งใดเลยนะคะ หรือเรากินยากับคุณหมอเนี่ย ยาหมอเนี่ยมันจะมีแคปซูลอยู่แล้วนะคะ เราก็ระบบในร่างกายของเราก็สามารถช่วยย่อยได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาแคปซูลตัวนี้โยนลงไปดูนะคะ มันจะไม่ละลายแคปซูลนะคะ แต่โฟมมันจะละลาย นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ร่างกายของเรานะคะ เราสะสมสิ่งที่เป็นสาร